อาจารย์มองแบบนี้ค่ะว่ามันเป็นความร้อนแต่มันเป็นร้อนระอุอ่ะมันร้อนอยู่ข้างในอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยต้องมองว่าเดือนธันวาเนี่ยมีหลายหลากหลายเหตุการณ์ถ้าจะมองแล้วมันหลาย
อืม
layer มากนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยุบสภาทั้งภัยพิบัติทั้งปัญหาชายแดนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้
อืม
ประชาชนไป pay attention เรื่องของการเลือกตั้งคิดว่าความระอุเนี่ยมันจะไปแสดงออกให้เห็นด้วยผลของเรื่องของการเลือกตั้งมากกว่าถ้าดูจากดัชนีของโพลแล้วเนี่ย เป็นเรื่องของทุจริตแต่ความคาดหวัง ไม่ใช่เรื่องของ
คาดหวังเรื่องเศรษฐกิจอืม
ใช่ดัน ไปคาดหวังในเรื่องของเศรษฐกิจมันแสดงให้เห็นถึงว่าจริงๆแล้วประชาชนสิ้นหวังหรือเปล่า
อืม
เรื่องของที่ประชาชนเนี่ยรู้สึกเป็นห่วงกังวลเนี่ยเป็นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันและเราก็ยังไม่เห็นว่ารัฐบาลไหนที่ขึ้นมาเนี่ยจะแก้ไขปัญหาเนี่ยแบบจริงจังและได้ผลถ้ามองบรรยากาศแล้วเนี่ยเรามองย้อนกลับไปเมื่อปีหกหก
อืม ค่ะ
นะคะตอนนั้นน่ะ มองว่าประชาชนเนี่ยมาเลือกตั้งด้วยความคาดหวัง
อืม
พอมาบรรยากาศการเลือกตั้งครั้งเนี้ยมันก็เลยไม่ได้มาด้วยความคาดหวังละคิดว่า performance จะเป็นตัวชี้นะว่าคุณได้ไปต่อหรือเปล่า
อืม จากเหตุการณ์สำรวจที่สุดแห่งปีทั้งหมด อาจารย์มองว่าภาพรวมสังคมไทยเป็นยังไงบ้างคะ พอดูจากผลสำรวจแล้ว
ตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีเนี่ยจะบอกเลยว่าประชาชนค่อนข้างที่จะผิดหวังหลายเรื่องอยู่
แล้วในเรื่องของแวดวงบันเทิงค่ะอาจารย์ อาจารย์มองว่าภาคบันเทิงหรือว่าซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเนี่ยช่วยพยุงความรู้สึกของสังคมท่ามกลางปัญหาต่างๆได้มากน้อยแค่ไหนคะ
เรื่องของ girl love หรือเงี้ยหรือว่า boy love เรื่องของเนี่ยเราเป็นประเทศที่
อืม
open มากนะ
อาค่ะ ๆ
ยอมรับความแตกต่างแบบเนี้ยอาจจะมากกว่าประเทศอื่นๆที่พัฒนาแล้วด้วยซ้ำอันนี้เราต้องบอกว่าเป็นความเป็นความพิเศษนะถ้าเราผลักดันตรงนี้เป็น
อาเห็นด้วย อืม
soft power ก็คิดว่าจะจะสามารถ กระตุ้นการใช้การใช้เงินหรือได้เม็ดเงินเข้ามาในประเทศได้พอสมควรเลยล่ะ
อาจารย์มองว่าการศึกษาไทยตอนนี้เรากำลังเผชิญปัญหาหรือว่ามีความท้าทายเรื่องอะไรบ้างคะ
กังวลอย่างแรกเลยเราใช้ เอ ไอ อย่างมีจริยธรรมมากน้อยแค่ไหน
อืม
เราเป็นห่วงในเรื่องของทักษะของการวิพากษ์นอกจาก critical thinking แล้วเนี่ยเรื่องของจริยธรรมในการใช้ก็เป็นเป็นส่วนสำคัญนะ
อืม